เป็ดอร่อยริมทางค่ะ ถนนเพชรเกษมก่อนเข้าตัวเมืองราชบุรีนะคะ ประมาณสัก8 หรือ 9 กิโลเมตรอะถึงอำเภอเมืองค่ะ อันนี้ป้าดูมาจาก ของอร่อยเมืองราชบุรีแล้วก็ขับรถตามมานะคะ เป็ดร้อนๆเลยอะค่ะ
เรื่องผักอาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ แกมักจะเพ้อมาเล่ากันไป
ร้อนไหมที่รัก
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก สักหน่อยเป็นไร
ที่นี่ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะคะ ป้าใช้คนละครึ่งด้วยอ่ะ แต่เมื่อคราวที่แล้วก็ใช้เหลือนะ คราวนี้พยายามจะใช้หมดอะค่ะ ดูหน้าตาอร่อย แต่ป้าถามว่ามีข้าวเหนียวไหมน้องก็บอกข้าวเหนียวหมดแล้วว่าเสียดายจุงเบย นี่ค่ะ ก่อนจะเข้าเมืองราชบุรีนะคะ ถึง สี่แยกห้วย เขาเรียกว่าสี่แยกห้วยชินสีห์อะค่ะ แล้วก็มองมาทางซ้าย อย่าหลุดนะคะ นิดเดียวเลยจากทางแยกมา ด้านขวามือจะเป็นปั๊มปตท.ค่ะ แต่ร้านนี้อยู่ฝั่งซ้ายเนาะ เลยมาจากไฟแดงอะ ประมาณสักกิโลหนึ่งนะ กิโลหนึ่งเห็นจะได้อะค่ะ อร่อยค่ะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ ขอบคุณมากๆ